สวัสดีนะคะท่านผู้ชม เอฟ ซี แฟนช่องของละออง channel ทุกท่านนะคะค่ะวันนี้แอดก็มาอยู่ที่วัดเทพชัยมงคลบ้านขยองหรือว่าวัดเรือล่มนะคะท่านผู้ชม วันนี้ก็ตรงกับวันพระใหญ่นะคะ แอดก็ได้มาทำบุญตักบาตรที่วัดเรือล่มนะคะท่านผู้ชม วันนี้ก็มีชาวบ้านมาเยอะพอสมควรนะคะท่านผู้ชมคะ มาร่วมทำบุญตักบาตรในวันพระใหญ่นะคะแล้วก็คุณป้าฝันแม่นก็มาด้วยนะคะท่านผู้ชม ก่อนอื่นแอดก็ขอฝากช่องละออง channel ไว้กับท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำงานด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาด ช็อตดีๆช็อตเด็ดๆนะคะท่านผู้ชมวันนี้แอดจะพาท่านผู้ชมไปพูดคุยกับคุณป้าฝันแม่นนะคะ นี่นะคะท่านผู้ชมคุณป้าฝันแม่นก็ มาทำบุญที่วัดเทพชัยมงคลเหมือนเช่นเคยนะคะท่านผู้ชมค่ะคุณป้าก็ชอบทำบุญนะคะ เดินสายทำบุญมาตลอดนะคะท่านผู้ชม นี่นะคะเดี๋ยว
เออล่างให้กี่ตัว
สวัสดีค่ะคุณป้าฝันแม่น
จ้า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า
จ้า
หมดแดงกัดแล้ว
อ๋อมดแดงกัด <laughs> คือ เอฟ ซี อยากจะให้แอดมาตามความฝันของคุณป้าให้ค่ะว่า
จ้า
งวดนี้คุณป้าฝันหรือยังคะป้า
งวดนี้คุณป้าก็ไม่ได้ฝันแต่เขาพวกคนชาวบ้านเขาฝันเกี่ยว
อ๋อ
เขาฝันว่า คนมาเยอะเข้าบ้าน
อ๋อ
คนเข้ามาคนมาที่บ้านยายเยอะ
มีมีคนฝันเกี่ยวกับคุณป้าเยอะใช่ไหมคะอ๋อ
เขาฝันฝันเกี่ยวเขาฝันเกี่ยวว่ามีคนมาเยอะ
ค่ะ
เข้ามาในบ้าน ทีนี้ก็ป้าก็เลยซื้อ
อ๋อ
เจ็ดเก้าเก้าเจ็ดสามตัวยังไม่ซื้อ
อ๋อ
ซื้อมาฝันดูอธิษฐานว่า ให้เจอให้ เห็นคนชื่อเทืองแล้วก็เห็นทางเห็นถ้วยทอถุงน่ะคำว่าทอถุงถูก
อ๋อ ค่ะ
ก็เลยพอกลางคืนมาฝันว่า ไปเก็บถั่วฝักยาว พากันนั่งเก็บถั่วฝักยาวสี่ห้าคน
อ๋อ
พากันเก็บ
ค่ะ
ถั่วฝักยาวก็นุ่มนุ่ม
อ๋อ
อืม
ฝันว่าได้ไปเก็บถั่วขับฝักยาว
ก็ฟันมันมาเก็บถั่วฝักยาว
อ๋อ
ซื้อเก้าเจ็ดเจ็ดเก้าแล้วก็ห้าสองสองห้าแค่นั้นเอง
อ๋อ
ล่างบนเลขละ ก็ซื้อมาฝันดูเนาะเลขละยี่สิบบาท
จ้ะ
ก็เลยอธิษฐานว่าสาธุ
คือ ค่ะ
ให้ฝันเห็นทางหรือฝันเห็น หน้าเทืองหรือฝันเห็นทอทุงนี่แหละถูกถูกนี่แหละว่างี้
อ๋อ
พอได้กลางคืนก็มาฝันว่าเก็บถั่วฝักยาวพากันนั่งเก็บ
อ๋อ จ้ะ
เออกลัวมันถูกเป็นสองท้ายสองตัวนะเนาะเพราะว่าอยู่อยู่ในพื้นดินเนาะเราก็เก็บในพื้นดินนะ
อ๋อ จ้ะ
เออถ้ามันถูกก็
คือคุณป้าก็ซื้อบ้านเลขที่ของคุณป้าเองเนาะ
ซื้อบ้านเลขที่นั่นแหละ
เพราะว่ามี พรรคพวกเขาฝันเห็นใช่ไหมคะฝันเห็นว่า
บ้านเลขที่แล้วก็ เอ่อ เขาฝันว่ามีคนมาเยอะเข้าบ้านอ่า
มีคนมาบ้านคุณป้าเยอะใช่ไหมคะคุณป้าก็เลยเอาบ้านเลขที่
อ่านั่นแหละ เอาบ้านเลขที่
เอามาเสี่ยงโชคดูเนาะ
เอามาเสี่ยงโชคดู
แล้วก็อธิษฐาน
อธิษฐานให้ฝันเห็นทางหรือเทืองหรือถูกหรืออะไรอย่างนี้น่ะ
อธิษฐานขอว่า ให้ฝันเห็นเนาะ
ฝันเห็นถ้วยหรือให้มันทอดทุงอย่างนี้ให้ถูกถูกมันแหละ
อ๋อ แล้วฝันเห็นไหมคะคุณป้า
ก็มาฝันว่าเก็บถั่ว
อ๋อฝันว่าเก็บถั่วได้ถั่วฝักยาว
อ่าถั่วก็ถูกแล้วเนาะ
ถั่วก็ถูกเนาะ
อ่าถ้าถั่วก็ถูกถ้า
อุ้ยจริงด้วยค่ะป้าเนาะ
เขาเก็บถั่วก็เก็บสี่ห้าคน
อ๋อเก็บสี่ห้าคน
ผู้หญิงเออกับคนเขาพูดภาษาลาวนะ
ค่ะ
ถั่ว
อ๋อฝันว่าเก็บถั่ว
มาเด้อมามามาพากันมาเก็บถั่วว่างี้
อ๋อ
บอกพวกเขาว่ามาเก็บผักเรียกเขามาเก็บถั่วเขาก็พากันนั่งเก็บในพื้นน่ะในพื้นดิน
จ้ะ
แต่ถั่วฝักยาวมันไม่มีไอ้นั่นนะมันอยู่ในพื้นดินเลย
อ๋อถั่วฝักยาวคืออยู่
ก็นึกว่าจะถ้าถูกก็สงสัยจะถูกเลขสองตัวแหละเนาะ
เลขบ้านเลขที่เนาะคุณป้าเนาะ
บ้านเลขที่ถูกสองตัว
เพราะว่ามีชาวบ้านฝันเกี่ยวเห็นบ้านเลขที่ของคุณป้าเนาะ
ชาวบ้านนั่นแหละ เขาฝันเกี่ยว
คุณป้าก็เลยจัดบ้านเลขที่ใช่ไหมคะ
จับบ้านเลขที่
คือบ้านเลขที่ของคุณป้าสามตัวตัวไหนคะ
หนึ่งเจ็ดเก้า
หนึ่งเจ็ดเก้าเนาะ
หนึ่งเจ็ดเก้า
อ๋อตรงกับเลขดังอีกแล้วคุณป้าตรงกับไม่เจ็ดเก้าเก้าเจ็ดก็ตรงกับเลขพระค่ะพระให้แอดมา
อ๋อ
ค่ะ
เก้าเจ็ดเจ็ดเก้าบ้านเลขที่
ใช่แอดก็จะจัดหนักเหมือนกันค่ะป้างวดนี้
บ้านเลขที่
ค่ะ
จะเอาอีกอยู่สัก
อ๋อ
เลขละสองร้อยนะ
แล้วงวดที่ผ่านมาถูกไหมคะคุณป้า
ถูกไอ้ศูนย์ห้านะสองร้อยแล้วก็
ถูกศูนย์ห้าสองร้อย
ถูกก็ถูกกับไอ้ช่องแปด
โอ้ดูทีวี
ข่าวเออดูทีวีดูข่าวช่องแปด
ดูทีวีช่องแปดก็เลยโชคดีใช่ไหมคะ
เลยโชคดี
คือไม่ได้
เขามีตะเคียนสี่ต้นนะ
อ๋อคือไม่ได้โชคดีกับเลขเจ้าเจ้าของเนาะ
ไม่ไม่ไม่ใช่เลขเจ้าของ
อ๋อค่ะได้โชคจากแม่ตะเคียน
ก็ แล้วก็ กับคนอื่นแล้วก็ไอ้
อ๋อ
อุมันฝันว่าได้ศูนย์ศูนย์เจ็ด
อ๋อ
ว่าก็ไปซื้อ
ใครฝันนะคะ
อุ
อ๋อเพื่อนบ้านเนาะ
เพื่อนบ้าน
เพื่อนบ้านฝันได้ศูนย์ศูนย์เจ็ด
ศูนย์ศูนย์เจ็ดยายก็เลยไปซื้อศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์ยี่สิบบาทยี่สิบบาท
ก็เลย ก็เลยซื้อตามเขาก็เลยโชคดีทั้งบนทั้งล่างใช่ไหมคะ
ซื้อตามเขาก็เลยโชคดีทั้งบนทั้งล่าง
โอ้โหคุณป้าดวงดีทุกงวดเลยเนาะป้าเนาะ
นั่นแหละ จ้า
จ้า
แต่งวดนี้ก็เขาฝันว่าอย่างนั้นแหละที่คุยเมื่อกี้นั่นแหละที่บอกเลย
อ๋อค่ะ
ก็ฝันเห็นนะสะทุยฝันเห็นอย่าให้ลูกลืมว่างี้อย่าให้ลูกลืมนะถ้าลูกฝันนี่อย่าให้ลืม
อ๋อ จ้า
จำได้หมดเลย
จำได้หมดเลย
แล้ว ว่าผักถั่วทำไมนุ่มนุ่มถั่วน่ะ
อ๋อแสแสดงว่าจะ
ฝันว่าเก็บถั่วถั่วนุ่มนุ่ม
อ๋อถั่วก็ถูกเนาะคุณป้าเนาะ
โอ้ยเออนุ่มแท้ทำไมนุ่มอย่างนี้ถั่วน่ะ
ถั่วก็ถูก <laughs> ฝันว่าได้เก็บถั่วเนาะ
เอ้ ย อ่า
เพราะว่าคุณ
แต่ทูให้ถูกเถอะ
คุณป้าก็จะตีความฝันแบบนี้เนาะถ้าฝันแบบนี้ถ้าเก็บถั่วถั่วก็ถูกจะตีเป็นแบบนี้นะคะ
นั่นแหละ นั่นแหละตอนตอนที่ได้แสนกว่าก็ฝันว่าเห็นน้าเทืองตายอยู่ในทาง
ใช่เนาะทางก็ถูกเนาะป้า
นั่นแหละในตายในทางทางก็มันจะมีทางนี่ก็ทางนี่ก็ทางทางแฝดน่ะ
ค่ะ
เราก็ได้ทั้งล่างทั้งบนได้ไอ้
อ๋อ
ศูนย์แปดสามหนึ่งหนึ่งน่ะ
อ๋อช่วงนั้นคุณป้าก็ถูกเยอะเนาะป้าเนาะ
เออ เออช่วงนั้นน่ะ
จ้ะ
ก็ฝันเห็นน้าเทืองตายเน่าเทืองก็ถูกเมื่อทางก็ถูก
เน่าเปื่อยเนาะ จ้ะ
ทีนี้เราก็มาซื้อแล้วก็ฝันเห็น ว่าเก็บถั่วมันจะไม่ถูกแล้วหนอ
ใช่ คุณป้าซื้อหรือยังคะ
ซื้อแล้วไอ้เลขไอ้เก้าเจ็ดเจ็ดเก้า
ซื้อตัวไหนคะ เก้าเจ็ดเจ็ดเก้าอ๋อ
สามตัวก็ ว่าจะซื้ออยู่แต่ยังไม่ซื้อเอาสองตัวก่อน
สามตัวก็หนึ่งเจ็ดเก้าเนาะบ้านเลขที่ของคุณป้าแอดก็จำได้ค่ะเพราะว่า
หนึ่งเจ็ดเก้า นั่นแหละ บ้านเลขที่หนึ่งเจ็ดเก้า
ใช่เนาะคุณป้าเนาะ
นั่นแหละ แค่นั้นลองดูเผื่อมันถูกนะ
ก็ เนาะป้าเนาะเพราะว่าก็จะตรงกันหลายที่เหมือนกันค่ะคุณป้าจ้ะ
อ่า เออ ไม่รู้ดอกไอ้นี่นะเพราะว่า
อ๋อ
เพื่อนเพื่อนเขาฝันว่าคนเข้าบ้านเยอะ
อ๋อ
มาเล่นในบ้านเยอะ
เพื่อน ก็เลย
ก็เลยไป
เอาบ้านเลขที่เลยเนาะ
เอาบ้านเลขที่เลย
อ๋อจ้ะ
แล้วก็ ทะเบียนรถข้างหน้า สองห้าห้าสอง
ทะเบียน อ๋อทะเบียนรถพ่วงใช่ไหมคะ
นั่นสองห้าแปดสามเนาะทะเบียนรถมอเตอร์ไซค์พ่วง
อ๋อ ทะเบียนรถมอเตอร์ไซค์พ่วงของคุณป้า
ก็เอาแต่เอาแต่สองห้าห้าสองแต่แปดยังไม่ได้เอา
สอง อ๋อสองห้าห้าสองก็
ชอบในชอบ
คือชอบโดยส่วนตัวใช่ไหมคะ
นั่นแหละชอบส่วนตัวห้าสองสองห้า
อ๋อสงสัยจะโชคดีอีกแล้วคุณป้า
นั่นแหละ นั่นแหละเออสาธุ
ก็เลขพระ เลขพระที่ให้แอดมาค่ะก็มี ล่างสองห้าห้าสองกับบนศูนย์เจ็ดเก้าค่ะ
โอ้ย
ก็เลขของคุณป้าก็หนึ่งเจ็ดเก้าเนาะ
อันนี้ หนึ่งเจ็ดเก้า
ก็ใกล้เคียงกันมากค่ะ
ศูนย์กับหนึ่งมันมาด้วยกันนะ
อ๋อ
ศูนย์กับหนึ่งกับเก้า
จ้ะ
แค่นี้แหละเนาะ
ก็ให้ท่านผู้ชมลองพิจารณาดูนะคะสำหรับความฝันของคุณป้าฝันแม่นนะคะคุณป้าก็ฝันดีนะคะท่านผู้ชมถ้าฝันแบบนี้
ลอง
จะมีโชคอีกแน่ๆนะคะท่านผู้ชมเพราะว่างวดที่ผ่านมาคุณป้าก็โชคดีเนาะ
จ้า แปลกเนาะไอ้ ไอ้ลูกถั่วทำไมมันนุ่มนุ่ม
ถั่วถั่วก็ถูกเนาะ
ถั่วก็ถูกเนาะ
คุณป้าก็จะตีแบบนี้นะคะท่านผู้ชมถั่วก็ถูกนะคะ
นุ่ม
ซึ่งตัวเลขที่คุณป้าเสี่ยงไว้ก็น่าจะถูกแล้วนะคะท่านผู้ชมงวดนี้คุณป้าก็จัดบ้านเลขที่นะคะบ้านเลขที่ของคุณป้าก็หนึ่งเจ็ดเก้านะคะท่านผู้ชมให้ตัดเล่นด้วยเนาะคุณป้าเนาะหนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งแล้วก็เจ็ดเก้าเก้าเจ็ดนะคะท่านผู้ชม
จ้ะ หนึ่งเจ็ดเก้า จ้ะ
ชอบตัวไหนก็รีบหาซื้อไว้เลยนะคะเพราะว่าคุณป้าก็ไม่ห่วงตัวเลขนะคะท่านผู้ชมคะ
ไม่ห่วงตัวเลขหรอก
ก็อยากจะมา
แต่มันผิดหรือถูกไม่รู้เนาะ
แบ่งปันโชคลาภให้กับ เอฟซีเนาะคุณป้าเนาะ
อืม จ้า
จะได้ มีเงินทำบุญร่วมกันเนาะคุณป้าเนาะเผื่อว่าสงกรานต์นี้อาจจะได้โชคก็เป็นได้ค่ะคุณป้าเนาะ
จ้า สงกรานต์นี้ ได้โชค
ค่ะแอดก็ขอขอบคุณคุณป้ามากนะคะที่มาเล่าความฝันแบ่งปันโชคลาภให้กับ
จ้าจ้า
เอฟ ซี ทางช่องละออง channel นะคะ
จ้า
ก็ขอให้คุณป้าถูกหวยร่ำร่ำรวยรวยนะคะ
สาธุสาธุสมพรปาก
ก็ขอให้เอฟซี ถูกหวยไปกับคุณป้าด้วยค่ะโชคดีค่ะสวัสดีค่ะ
เออเหมือนเหมือนกันนั่นแหละโชคดีเหมือนกันนะจ้าสวัสดีจ้า
ขอบคุณค่ะ
จ้า